มาชวนทำกุ้งอบวุ้นเส้นกินเองได้ง่ายๆที่บ้านกันค่ะ เครื่องปรุงน้อยทำง่ายมากและยังหอมอร่อยสุดๆเลย ขั้นตอนแรกเราจะใช้น้ำสะอาด1ถ้วย ผสมกับซอส lobo เครื่องปรุงอบหม้อดิน เป็นตัวช่วยในการปรุงวุ้นเส้นของเราค่ะ เสร็จแล้วใส่วุ้นเส้นลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วได้เลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อน เจียวมันหมู ใส่รากผักชี กระเทียมพริกไทย ขิงหั่นแว่นและเห็ด ลงไปผัดให้หอม ตามด้วยวุ้นเส้นที่เราแช่ไว้ น้ำซอสและกุ้ง เสร็จแล้วปิดฝาอบไว้ 10 นาทีค่ะ พอได้ที่แล้วก็ใส่ขึ้นช่าย ลงไปเพิ่มความหอม ปิดฝาอบต่อให้พอผักยุบ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นของเราทำง่ายและอร่อยมากด้วยค่ะ เพราะ lobo ใครทำก็อร่อย เพื่อนๆมีใครชอบเมนูนี้กันบ้างคะ คอมเมนต์บอกหน่อย